มาเก็บเลยค่ะ เอาเปิดตู้ออกนะคะ พลอย มานี่ มาเก็บของช่วยกันกับน้อง ใครเอาเป็นคนเอาออกมา เร็วๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่อะไรคะ นี่อะไรคะ นี่อะไร มาค่ะ มาค่ะ มา
ไปไปเก็บไปเก็บ
เนี่ย เก็บใส่นี่
ไปเก็บของไป
เก็บเข้าตู้ เก็บเข้าตู้เลยค่ะ เก็บเข้าชั้นนี้ค่ะ เก็บเข้าไปค่ะ มาวางขนมไว้ก่อน อย่าพึ่ง อ่ะ เก็บช่วยกันก่อนค่ะ เก็บค่ะ นี่แหละ โอเค เข้าไป เก็บให้เสร็จด้วย เก็บให้เสร็จด้วยค่ะ เอาขึ้นค่ะ เอาขึ้น เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป เนี่ย วันนี้จะเป็นคุณครูนะคะเนี่ย คุณครูใจร้ายวันนี้เนี่ย เพราะว่าเด็กมันเล่นของกระจัดกระจาย นั่นแหละ โอเค เอาทำช่วยเขาหน่อยนี่ ไม่ต้องไปอ้อมเขานี่ เอาเก็บสองอันสองอันด้วยค่ะ คุณยายดูอยู่เยอะ คนเลยเยอะแยะเลยเห็นไหมนั่น คุณยายก็จะชมว่าหนูเก่งเห็นไหมนั่น ดู เอาทางนี้ค่ะ 1 2 3นี่ค่ะ อ่ะค่ะ พี่พอน้องเพชรมานี่ เพชรเก็บช่วยพี่ก่อน เก็บค่ะ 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 ไปไหน จะไปไหนคะ มานี่ ไม่ต้องขอโทษหรอก ไปเก็บของให้เสร็จก่อน ไม่ใช่ว่าให้พี่เก็บคนเดียว เก็บนี่ไง เนี่ยตัวเองเป็นคนทำเอาออกมายายเห็นอยู่ เก็บค่ะ นี่เก็บค่ะ นี่เก็บเข้าไป ยังค่ะ ยังค่ะ นี่ค่ะ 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 สามอันค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาขึ้นมาข้างบนนี่ค่ะ ขึ้นข้างบน เอายัดมา เอายัดใส่ค่ะ เอายัดมา เอาใกล้จะหมดแล้ว เก่งเก่งเก่งใกล้จะหมดแล้ว เก่งมาก เก่งมาก เนี่ย เอาขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกสองอันค่ะ ไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย ทำไมมันหล่นลงมา เอาเก็บใส่ค่ะ อีกสองอันค่ะ นี่ เอาขึ้นมายายจะจับไว้ให้ โอเค เอาขึ้นมาอีก โอเค ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้ค่ะ ใกล้ค่ะ โอ้ เอาใส่เลย เอามาอีกค่ะ ข้างล่างค่ะ เอาข้างล่าง น้องเพชรเก็บหน่อย น้องเพชรเก็บ โอเค เอาช่วยพี่พลอยด้วย อ่ะพี่พลอยช่วยน้องด้วย ช่วยน้องด้วย ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โอ้ย คุณยายจะให้รางวัลเลย เอามาอีกค่ะ เหลืออีกอันนึงค่ะ อีกข้างล่างค่ะ โอเค เอาอีกตัวนึงค่ะ อีกตัวนี้ค่ะ อีกตัวนี้ค่ะ โอ้โห เก่งจังเลยตา ปรบมือให้หน่อย โอ้ย ปรบมือให้หน่อย เก่งมาก อย่าทำอีกนะ เนี่ยต้องถือไม้เรียว ให้คุณยายให้รางวัลหน่อย ให้รางวัลอะไรดีนะ หาก่อน หาก่อน รางวัลหนูอยู่ไหนนะ รางวัลคนเก่งอยู่ไหนนะ
ไปแจ้งให้ใหม่มามันเล็กนะ